สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 19 มาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋าชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ มาดูผลกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าผลออก 316103 เนาะ3มานะคะ พี่น้องจ๋า6มานะคะ แล้วก็0มานะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะน้องหวึงเจาะไม่เข้านะคะ สูตรนี้ก็มาเฉพาะ ตัวรูดนะคะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มาดูของวันที่ 19 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 19 นะคะ เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า 19/7/64 ลาวพัฒนา นะคะ ชุดเด่นวิ่งรูด ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ สำหรับของวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับของวันนี้น้องหวึงก็จะให้ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ลองจับดูนะคะ มี 6 5 9 2 3 แล้วก็ 1 นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนตัวที่น้องหวึงชอบสุดก็คือ 6 กับ 5 นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้น้องหวึงชอบนะคะ เน้นนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครชอบก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ เดี๋ยวน้องหวึงจะจับคู่ให้นะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อชอบนะคะ 6 ก็จะมี 6 2 6 5 6 9 6 3 ส่วน 5 นะคะ 5 1 53 56 แล้วก็59นะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวที่ชอบส่วนตัวให้นะคะพี่น้องจ๋าเผื่อชอบตรงกันเนาะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี67 67นี่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า52 66 55นะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่ชอบก็คือ62นะคะ63 53แล้วก็56นะคะพี่น้องจ๋า ส่วน3ตัวนะคะ ให้ไปเผื่อไว้เนาะเผื่อชอบนะคะพี่น้องจ๋า3ตัวนะคะ ก็จะมี962 963 653 656นะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะพี่น้องจ๋า เพิ่งให้ไป4งวดเนาะ4งวด ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงดูก่อนนะคะ ชุดเด่นวิ่งรูด อันนี้คือที่ผ่านมานะคะพี่น้องจ๋าชุดเด่นวิ่งรูดเพิ่งให้ไป4งวดงวดนี้งวดที่5เนาะ ก็เข้ามา3งวดติดแล้วก็เพิ่งมาหลุดวันที่15แต่ว่าเข้าในตารางนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ของวันที่19นี้รอนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งให้ไปเนาะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ